เฮาเฮาต้องเกียร์โตออกมา เปิดเลย ยังสบายดี
เปิดคลิปมาทำไมมาพ่อรถไถ
เปิดแล้ว สบายดีพี่น้อง
เปิดคลิปมามาพ่อ
อย่าลืม
นั่นเด้ป้าพองบอกอะไรน่ะ
นี่เด้อมกซะก่อนเด้อ
กราบสบายดีผมเป็นพี่น้องสบายดีปะลุงสบายดีเบิร์สมองสบอน
บ่แม่นว่าได้พี่น้อง
สบายดีเบิร์สสุขุสุคน
ขี่รถไถมาขาจอง ขา
สบายดียาม
ขาจอง
สวยๆพี่น้องเอ้ย
ลงซะก่อนพี่น้อง
คลิปนี่จักขี้มาอหย่าง
ใส่มาเปิดงานอีกแล้วนี่
นะ
มื้อแรก
ป้าติ๊กป้าอ้องน่ะ
อันใส่มาเปิดแรกอันนี้เปิดงานจักสิแน่ไร
ใส่เกิบใหม่ใส่เสื้อใหม่มาเปิดงานน่ะสิ
จักสิรอดหรือบ่เจ้าสิพาเกิดผลิตหัวปีดแล้ว
คลิปนี้เฮาพาพี่พาน้องมาโรงเรียนโรงเรียนประถมบ้านนาโมงเฮาเองเนาะมานำทีมงานประพองทีมงานสาวลาวพี่น้องเอ้ยจักสิมายังแหน่แหละเรารุ่นเราส้มนำกันจักเพิ่นสิพามายังขี่รถไถหัวสั่นดอกแดกมาฮอดเลยมาฮอดโรงเรียนเลยเด็กๆกะนั่งพิงแดด
เล็กน้อยนะเฮ้ยดีใจแท้ๆเฮ้ยเอ้ามึงนะเฮ้ยลงมาคาเดียวเกิดเอง
บางหยาแปร
อ่าอันนี้อันนี้
บางหยาแปรกับบางหยาบ่แปร
คือเต็มเองไว้ใช่ปะคือเองหากระลงมาเก็บก่อน
เดี๋ยวสิของเขาเต็มรถไถเดี๋ยวสิขนของลงก่อนพี่น้องเอ้ยเรารุ่นเราชมกันจักสิมาเห็นยังแหละเอาของเต็มรถไถมาหัวสั่นดอกแดกไม่ใหญ่ยังลงลงแต่รถบ่ได้
ไม่ยัง
ไม่ใหญ่อ้วนก็มาน้ำเนี่ยมันเอ้าเอ้าอะไร
ลูกชายเห็ด
ตัวอะไรวะอันนี้มาสบายดีก่อนมาสบายดีก่อนโอ้ยโอ้ยมาสบายดีก่อน
มานี่ไปไปน้ำสาวมามามันต่าง
ว้าวมาพอน้องเบิดอยู่โรงเรียนบัดนี้พี่น้องเอ้ยมาโรงเรียนประถมอ้าวอ้าวอ้าว
ไปใส่ลุงเรื่อง
โชเฟอร์เฮาบ่สิเอารถไล่ไปใช้บัดนี้ขนของลงก่อนพี่น้องเอ้ยบรรยากาศก็วุ่นวายซะเหลือเกินพี่น้องเอ้ยเด็กน้อยเด็กๆก็ดีใจพากันถ้าละฮอดเวลาซ้ำมาเรียงคิวถ่าเลย
ป่วยบัดบ่มี
เมื่อนี้น้องจ้อยมียังมาแน่มีอะไรมาบ้าง
น้องแก้วมีน้ำ
น้องจ้อยมี
พัดแล้วก็มีขนม
เดี๋ยว เดี๋ยวมาโฟกัสอยู่ทางของน้องจอยเฮาหามาเมื่อกี้นี่จนหายใจเกือบบ่ได้มีน้ำปั่นมีข้าวผัดมีขนมแล้วก็เนาะมีของแถมอีกจักสิเป็นอิหยังถ่าเบิ่งนำกันนะพี่น้องน้องจอยมีหลายรายการอยู่
มาเพิ่นอะไรนี่ก็ไปเซิร์ฟอยู่ในไซบ่ไว้น่ะสิเปิดไหม
ลาไปอยู่ข้างนอกโห
เอาสิให้เด็กน้อยกิน
เด็กๆก็
โทรศัพท์ไม่มันเปิดอยู่ใส่
เอาละชาบ่รู้แล้วละชาบ่เคยใช้ไม้
บ่ให้หูจักวิธีเปิดไหมเออนี่
ถามนะถามคุณครูพูดละว่า เอ็ม พี สามโรงเรียนบ่
เออซุมเฮาอะไร
ถามป้าพ่องดิ
สาวน้อยไปเซิร์ชในตู้น่ะ
ลูกเรียนแถวเด้อ
ไปไปเรียนแถวไปลูกไป
พี่ไฟไฟสิกล้องให้
มาได้
ไม่ได้
ครูเพิ่นกำลังจัดแถวนักเรียนอยู่เนาะพี่น้อง มื้อนี้ค่ะเป็นอาณาพิธีกรก่อนจักหนึ่งมื้อ ตั้งใจก็บ่ได้จับไม้โดนแล้ว
ยั่วยุกอยู่
ถามแม่มันสิ
เด็กๆดีใจหลาย
เจ้าลูกไผ
เจ้าลูกไฟ
ลูกพ่อบอล พ่อจะมานำบ่
เกิดไปเต้อย่าเหตุแต่กัน
โอ้ยอย่าเหตุกันอย่าเหตุกัน
มีคนกล้าหาญแปลว่าข้างหลังมาลูกอะไรลูกพ่อบอลใครวะ
ว่าแถวแถวทุกแถวยังว่าท่านได้กินง่ายได้นี่ทั้งหมดแล้วนี่
โอ้ ปอนแป้ง ปอนแป้งลูกชวน บอก
เรียงคิวกันลูกเรียงคิวกัน
บอลนะ
ก็ตอนนี้เวลาก็ประมาณสิบโมงแหละพี่น้องตอนนี้นะ วันนี้เฮาก็มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆเนาะก่อนอื่นหมดก็ขอเฮียนทางผ่านอาจารย์ เอ่อขอเฮียนทางทางผ่านสมพรศรีหราชก็คือห้องในพ่อแม่นก็คือในครูภาคบ้านนโมก็คือในบ้านของพี่น้องแล้วก็เฮียนในครู อาณาดาวีนพรบุภาเพิ่นก็เป็นในครูประจำอยู่ที่โรงเรียนมูลประถมนโมแล้วก็นับถือหักแพงมายังบรรดาน้องๆนักเรียนทุกคนแล้วก็พ่อแม่พี่น้องประชาชนภายในบ้านนโมนอกจากนั้นก็ยังมีต่างบ้านก็คือมีหลายอยู่เนาะพี่น้องมื้อนี้เนี่ยไปเฮ็ดฮอดแม่เฒ่าใหญ่บ้านนครฟางเพิ่นก็มาห่วมได้มื้อนี้ เออ มาจอบร้านเนาะพ่อใหญ่เออ ก็มื้อนี้เฮาก็มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆเนาะก็คือเฮาได้รับแรงบันดาลใจจากผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยที่เฮาจะมาจัดกิจกรรมผู้สนับสนุนช่อง YouTube ชาวลาวคนบ้านนอกแล้วก็ยังมีข้าวผัดแล้วก็มีขนมแล้วก็มีอิหยังต่างๆเดี๋ยวเฮาจะมอบเวทีไปให้ทางอาณาเจ้าภาพเพิ่นเนาะ
สองนิ้ว
เป็นใจสั่ง
เดียวคนเดียวเดียว
นิ้วละมือ
เอาลงเอามือลงได้วันนี้ ก่อนสิ
แต่ที่จะบอก
แจกของกินน้องจ้อยกับพาเด็กๆเล่นกิจกรรมนะพี่น้อง
เพลงได้บ่ได้บ่ถ้าห้องแล้วห้องเหมือนเหมือนไหน ห้องใช่ไหมได้ โอเคปะ เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเขาสิฟังน้องๆห้องเพลงให้ตบมือให้หมู่นะแพ้ เอาเอาไปมอบไหม
เอาห้องเพลงก็จากได้ปึ้ม
เอาห้องห้องเลยใจทีเอารางวัลไหนได้ดิเอารางวัลบอกเป็นยังบอกเป็นยัง ห้องแม่
<laughs>
ผู้ได้กล้าอีกว่าออกไปหมู่หมู่หนึ่งหมู่ด้วย
เนี่ยผู้ดาวไปบอกเขาได้เป็นผู้ใดกันนะ แล้วคนห้องเพลง
ผู้ใดได้ห้องเพลงได้
มาตื่นหัว
เอาแนะนำ
บอกกันเลยเรียกเขาว่าเสนอไว้ไม่ได้ใครนะตัวเลขเขา เขาตัวเลขต้นปีมันรายงานกระทรวงหมดเลย
คนใจลงมาเอา มา อาปู อาปู เบิ่งแล้วลูก ว้าย ตกหายไปแม่พี่น้อง เออผู้สามคนนี่มารางวัลได้นี่เอาใครไปใครมีกระปุกให้น้องเขาเนี่ยเด้อแล้วก็มีอันนั้นเบิ่งเบิ่ง ก็ไม่แม่บอกว่า
บ่แม่นหัวทางหลังหมุนน้องจ้อยลองคนแหละ
เดี๋ยวเอารางวัลให้แม่ ใช้ให้แม่ เอาขนมนี่แหละ นั่งก่อนมาแล้วก่อนเอาตัวนี้เอาตัวนี้รางวัลห้องเพลงเด้อตัวนี้ เอาอันนี้พูดพูดเอา เอา เอา บ่ได้ถ่ายอะไรบ่ทันแล้ว เอา เอา เอาผู้ใดผู้ใดห้องเฮ้ยบ่แม่นห้องเพลงหยัง
ร้องเพลงหยังลูก ร้องเพลงกับโก้ อ่ะร้องร้องใครจะได้รางวัล
โอ้ตะโกตาโป โอ หา
<laughs> น้องเบิร์ดร้องเพลงกับโก้ เก่ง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  <laughs>
เป็นไงเด้อ
บักลาไปเอารางวัลนะแม่ใหญ่
น้ำมาห้องเพลงค่ะ
บักลาได้รางวัลบักลาร้องเพลงบักลาเก่ง
ผมมีผู้ห้องเฉพาะค่ะคุณ
ขอบขอบคุณครับก็ลูก
ได้
ขอบคุณครับ เอาใส่ถุงเมี่ยนเอาใส่ถุงบักลาเมี่ยน พาเด็กๆเล่นกิจกรรมแล้วก็แจกรางวัลพี่น้องเอ้ย รางวัลของเด็กๆก็สิมี ปากกากับ สมุดนะพี่น้อง
ได้แล้วก็ออกได้แล้วก็ออก ไปใช่แหละ นะเฮาก็เริ่มสิ ก็จะกิจกรรม
สิบเอ็ดโมงปลายแล้ว ฮอดเวลากินข้าวบัดนี้พี่น้องเอ้ยกินข้าวผัด เด็กๆเขาก็
พอแล้วแหละกินข้าวผัดก่อนเด้อ
เอาแล้วออกนะลูก
แม่กระต่ายจะมาลงเลยแม่ แม่ไง ตอนนี้ก็ฮอดเวลา แจกข้าวผัดเนาะ
บักหลาเขาไปนั่งกินอยู่โต๊ะคุณลูก
อย่ายิงกันเด้อลูกเด้ออย่ายิงกันเด้อ
เอ๊ะ
ให้อนุบาลไปก่อนให้อนุบาลไปก่อนจะได้
บ้านก่อนก็ได้อนุบาลอนุบาล
นั่งหยุดหยุดเอามา พี่พี่เอาไปได้แล้วเอาออกออกได้แล้วออกเด้อไปทางกูดาวนั่น ไปทางกูดาว เอานี่จ้าไป
อันน่ะจนได้ได้ได้อันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ
อย่าพาขึ้นมาก่อนกันอย่าพา ยับไว้ก่อนนี่นะ มาพี่ กินแล้วละเข้าห้องเข้าห้องไผล่าประจำที่โต๊ะไผล่าเดียว เดี๋ยวเขาไปถ่ายเด้อลูกเด้อ ไปได้แต่เขาไปประจำโต๊ะไผล่าเด้อ
เอาแล้วพี่น้องอันนี้มันควรไป เอาไว้เออ ยากวัดมันเหยื่อยาก จะมาจะมา ผู้ใดไอ้เนี่ย นั่งต่อไปลูก
กินค่ะ เด็กเด็กๆมาเพิ่มอีก
บ่ในครู
ในคู่
ในครูได้เบิด
คอยห้างหายหายในครูดาว
ยังในครูใหญ่
ผู้ผ่อนอยู่ใช้อยู่นี่
ในครูใหญ่เลย
เออตัก เอาถ้วยมา
นั่งถ้วยนะดูสิไอ้เนี่ยก่อน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
หนึ่งละเลยใจมาข้าวอันนี้นะ
อ่าไก่ละร้อยร้อยไก่ละร้อยจังหน่อย ได้กินหรอก เอาไปคิ้วเขามาไปคิ้วเขามา
รอคิวกินน้ำปั่นมานี่
คิ้วน้ำปั่นมา
ฮะห้องพ่อเฒ่าน่ะเอาเมียนใช่เลย
โอ้โหไอ้โต๊ะคู่
นี่แม่ได้รายงานที่รอบปั่นนะได้แจกขนมก่อนโต๊ะดีเอามาแจก
มาดู
ให้แม่ใหญ่กินก่อนแม่ใหญ่
ไม่ใหญ่ยังคิว
มามาเข้า มามาขนมพี่น้อง
จก
เด็กเด็ก
น้ำปั่นมาแล้วมาเรียกคิวเอาขนมมาที่นี่
เพราะว่า แม่นเพราะว่าขนมแล้วปั่นได้จอกได้ไพ่เสีย
เอาใส่ถุง
มาเต็มพ่อ
เออนกเอาลอยนกเอา
บรรยากาศก็อาจสิยั่วยุกแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบส่ำนี้เด้อพี่น้องติดตามกันใหม่ในคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวหล้า บ้านนานำเด้อพี่น้อง พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสมองสุบอนโชคมานร่ำรวยสบายดีสบายดี